สวัสดีค่ะ วันนี้แคทมาซื้อปุ๋ยไปใส่ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดอายุ ยี่สิบ กว่าวันแล้วค่ะ ได้เวลาใส่ปุ๋ยทำรุ่นกันอีกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ปุ๋ยที่แคทใช้จะเป็นปุ๋ยสูตร ยี่สิบแปดแปด ตาพลังม้าค่ะ ข้าวโพดช่วงนี้นะคะสำคัญมากเลยค่ะ เราต้องสะสมธาตุอาหารให้เขาค่ะ ด้วยปุ๋ยพลังม้า ปุ๋ยพลังม้ามีพลังทุกเม็ด ปุ๋ยที่ดีเกษตรกรไว้วางใจมีครบทุกพืชที่ต้องการใช้ ปุ๋ยเคมีพลังม้า อัดแน่นด้วยธาตุอาหารที่จำเป็นต่อข้าวโพดต้องสูตร ยี่สิบแปดแปด ช่วยให้ต้นสมบูรณ์โตไว ใบเขียวนาน รากเดินดี ต้นแข็งแรงทนทานต่อโรค ปุ๋ยสูตรบำรุงข้าวโพด ตาพลังม้า พร้อมให้ผลผลิตเต็มกำลัง และธาตุอาหารครบถ้วน ต้องปุ๋ยเคมีพลังม้า ปุ๋ยพลังม้า มีพลังทุกเม็ด สนใจหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านท่านหรือที่ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตาพลังม้าทั่วประเทศสำหรับชาวนครสวรรค์หาซื้อได้ที่ร้านเกษตรไพบูลย์ใกล้สี่แยกบรรพตพิสัยตำบลเจริญผลอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะ ร้านอนันต์การเกษตรพิกุล สี่สิบ หมู่สิบ อำเภอชุมแสง และนครสวรรค์เหมือนกันค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ ส่วนแคทก็อำเภอบรรพตพิสัยค่ะ ใกล้สุดแล้ว ต้องปุ๋ยตาพลังม้า